And the clouds roll.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมไวเคอร์เซอร์เกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม gta v นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาแต่งรถเอ่อแดดนะครับผม ครับเพราะว่ามีคนขอเข้ามาให้ผมแต่งแดดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเดี๋ยวผมก็จัดให้นะอ่านี้ก็อยู่บ้านของแฟรงกินนะครับซึ่ง <laughs> ไอ้สัตว์แม่งน้ำมันหายไปได้วะเฮ้ยยอนี่แม่งยังมีน้ำโอ้ยเอ้า <laughs> เฮ้ยทำไมทำไมอยู่ดีดาวมีดาววะ ทำไมกูขึ้นข้างบนไม่มีน้ำไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ ไอสัตว์มันบั๊กอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวครับวันนี้เราก็จะไปแต่งรถกันนะครับเอออยู่กับเจ้าเออมันชื่ออะไรวะเฮ้ยจำชื่อไม่ได้ละเฮ้ยนายชื่ออะไรละ มึงเข้าอะไรละ มึงเข้าอะไรวะ มึงเห่าคุย เฮ้ยมึงเห่าอะไร เฮ้ยทำให้พ่อร้อนเลยนะเดี๋ยวเนาะ โอ้โหไอสัตว์ <laughs> มึงสมควรตายมากนะ อีหมาเอ้ย ยิงขี้แตก <laughs> เดี๋ยวครับมา ยิงขี้แตกไอสัตว์โอ้โห เฮ้ย what the fuck โหหัวอาหารมึงทำด้วยเหล็กเลยว่าแล้วทำไมมึงแข็งแกร่งอย่างเลยไอ้บ้าเอ้ย ยิงไม่ได้แล้ววันนี้เราก็จะมาทำการ ฆ่าหมาของฟิงแฟรงกินกันนะ <laughs> เฮ้ยกูจะตายป่ะเฮ้ยกูไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะ อ้าว เออมันชื่อช็อปครับ ไอ้เหี้ยหมากู <laughs> เฮ้ยไอ้สัตว์ ทำภารกิจศพในตัวเจ้าช็อปเฮ้ยพ่อขอโทษนะเว้ย พ่อไม่รู้ว่ามันจะระเบิดได้ไงเหี้ยแม่งตัวไม่เกียมเลยสัตว์เอ้ย กูคงโดนด่าอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเอาเอา มึงวิ่งไปหาระเบิดทำควยเลยไอ้เจ๊ เฮ้ย เจ๊ก็ต้องการใช่ไหมที่มาหาระเบิดน่ะ one two three <laughs> เชื่อเลยเป็นโจ๊กไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็จะมาแต่งรถเอ่อแดดกันนะครับผมดู นะฮะ เป็นตัวแดดร้อยยี่สิบห้าป่ะวะไม่รู้นะครับฮอนด้าแดดไม่รู้มันเออมันกี่ซีซีวะ มาดูกันชัดๆแบบ นี่นะครับผม อ่าฮอนด้านะครับแดด ครับนี่ครับเป็น เป็นแดกนะครับผม ดูโอ้โห <laughs> ดูดูท่านผู้ชมดูแม่งรถเป็นกองเลยเว้ย แล้วก็ไปซื้อมาครับของเออซื้อของเก่ามาไงเออ มาแต่งใหม่ไงโอ้โหรถแม่งโคตรเยอะไอ้สัส <laughs> เกลื่อนแบบเหมือนไม่มีค่าอะไรเลยครับวันนี้เราก็จะไปแต่งรถกันนะครับรู้สึกว่ามันจะแต่งได้แต่พวกโชคเอ้ยไม่ใช่แต่งได้พวกเครื่องนะครับสีแต่งไม่ได้หรือเปล่าวะไม่รู้นะครับ โอเค นี่ครับเป็นโชคน่าจะเป็นโชค วาย เอส เอส สีแดงนะครับแล้วก็เป็นท่อปลายปืนนะครับผมท่อปลายปืนนะก็มีเขาเรียกว่านะ ฝาครอบเครื่องแต่งนะครับแล้วก็กับเอ่อไฟเบอร์แต่งนะครับเออก็แต่ง deck นะไฟบีครับเขาเพราะว่าเขาติดสติ๊กเกอร์แต่ง deck ไปแล้วนะ เป็นล้อแม็กเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นล้อโลทองนะครับเออยางขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีปั๊มนะครับ น่าเป็นปั๊มแบมเบอร์นะครับที่เขาใช้กันนะแล้วก็มีไม้มัดล้อเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า ประกับแบบประกับแต่งนะฮะอ๋อยี่ห้อนี้ครับผมเคยซื้อมาใช้อยู่นะ แล้วก็มีท่อไอมีโชคครับโชคเลตครับผมอ๋อ โอเคก็มีประมาณเท่านี้ครับอาร์มก็อาร์มชุบเลดครับก็นะ ไฟท้ายก็หายครับ เอาไอ้เชี่ยรถร่วง <laughs> ไม่มีเรามีอีกคันโอเคครับมือกี้มือด้านนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเบาะเบาะปาดแต่เบาะปาดแม่งดูดิเชี่ยเห็นถังน้ำมันเลยสัตว์เอ้ยมึงปาดเยอะเกินเปล่าวะเพื่อนโอเคครับวันนี้เราก็จะไปแต่งรถคันนี้กันนะครับ สิ่งนี้จะเป็นเกียร์โยงนะโอเค เดี๋ยวเราไปแต่งกันนะ ไอสัตว์ตำโอ้ ไอสัตว์ กูหาว่าแซดพันไอ้ยี่เป็ดเฮียมึงโหดไปไหน เฮียสตาร์ทเครื่องไปโคตรแรง <laughs> กูตกใจเลย ผมนี่ชะงักเลยครับวันนี้เราก็จะมาแต่งรถกันนะ รู้สึกว่า เฮ้ยเป็นบีได้ด้วยอะไรกอง โอ้ไอสัตว์ ใครเอาแซดพันมาแซดเล่นมันเนี่ย <laughs> โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย ว่าแล้วจะหาตำรวจ โอ้ เฮ้ย เหมือนกูเอาแซดแปดร้อยมาแซดเล่นอย่างเงี้ยโอ้นี่ยกตัวเรียง โอ้โหมึงยกได้ไงรถมึงจะแรงไปไหนเนี่ย โอ้โห ผมก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับการรีวิวแดดนะครับ เราไปแต่งตัวละครนะไม่ใช่เราจะ เราไปนั้นนั่นดีกว่า ไปแต่งรถครับ ไปแต่งตัวละคร <laughs> อ๋อโหยลั่นลั่นลั่นไอสัตว์ โอ้พอปลายปืนมึงเสียอย่างงี้แต่ว่าเนี่ย นอนนอน <laughs> ชิมึงแรงเลยสัตว์ โอ้ย มาเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันนะฮะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดกระทืบไลค์นะครับเอ่อกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ออนออน <laughs> โอเคแล้วเข้าอู่กันดีกว่า ออน โอเค ดินกานะครับเอ่อบนไซเคิล มา แต่งนะครับกันเช่นเดิมนะเราก็จะเอาสุดทุกอย่าง โอ้โหไอ้สัส เชี่ยมีท่อคู่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวดูดูดูดิ what the fuck ไอ้สัสเฮียเอ้าเฮ้ยเทด้าท่อคู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยแดดแดดไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันแบบมันไม่ใช่ไงอ่า โหมึงมีกาบ <laughs> มีกาบข้างเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไฟซีดอนจะเอาไฟทำไมว่าไฟก็ไม่มีดีกว่า ไฟทะเบียนก็ไม่มี แต่งสีรถนะครับเฮ้ยมีเรื่องของสีวะ สีแต่งอะไรได้ไปเนี่ย โหแต่งสีโครงครับผมเฮ้ยนี่เทน่าต้องโครงเสียอะไรเนี่ย โครงโครงเหลืองนะครับเอ้ยโครงนี่แหละโครงเหลืองนะอะไรทองไงเฮ้ยแล้วเอออะไรทองก็โครงทองไงโครงทองไม่โครง โครงทองไม่ขึ้นไงอ่ะ แล้วก็อันนี้ <laughs> ไอสัตว์เอ้ยเสียชื่อเทน่าหมดเลยสัตว์ไอเสียชื่อแดดหมดเลยรถแรงที่สุดในโลกเอามาส่งไปทันทีโอ้ ไม่เอาไม่เอา นี่เป็นตัวลงทับแต่ก็แรงแตกๆตายเลยเทอร์โบครับเออ โอ้โหสัตว์โหดแค่ไหนอะ วันนี้ก็เป็นควันนะควันเหนือ ควันสี yellow เด้อนะ <laughs> สีเหลืองไอสัตว์เลยคิดได้ไงวะนี่ครับก็ เดี๋ยวแต่งได้เท่านี้ฮะ เบื่อ แม่งเสียงซะโหดเลย เด็ดแค่มึงดูรถกูด้วย โอ้กดกดผิด <laughs> โอ้แรงแรง โอ้ โอ้โห โอ้ยังแรงอ่ะยังแรงอ่ะ โอ้ โอ้จะโหดไปไหน นี่ครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวละครเลยนะฮะรู้สึกตัวฟันกินมันจะแบบมืดมิดไป <laughs> มันจะดำมืดมิดไปแบบ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น player ที่เราผมแต่งไว้กันนะ player จะเป็นเอาไปใช้สัตว์เอ้ยที่เรา save ไว้ดิอ่า โอ้ what the fuck มา ไปหมวกกันน็อกเขียวด้วยแม่งเอ้ยจะเฟี้ยวไปไหน มา รองเท้าแตะด้วยสำคัญ โอ้โห ออน <laughs> โคตรแรง หลบทางหน่อยดิ เราจะแซดไปป่วนทะเลกันดีกว่านะเฮ้ยทะเลอยู่ไหนวะ ทะเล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  สิ่งที่ทะเลได้มันเป็นสิ่งที่ป่วนที่ดีที่สุดแบบเพราะว่าคนเยอะแม่งคนเยอะดีไง อ๋อ โหแม่งโคตรเฟี้ยวไอสัตว์ใส่ชุด ยู เอส ยู เอส เอ ว่ะ <laughs> เชี่ยรถลอยโอ้โคตรแรง มาดูแบบมุมมองเออบุกบุก คนที่ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย บุคคลที่หนึ่ง โอ้ลั่นลั่นออนปรับมันเป็นเหมือนเดิมเดือนแล้ว โหแม่งอย่างลั่นน่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปทะเลกันนะฮะ ออน ตั้มตามมีเจ๊หน่อย ออนลุงลุงแข่งกันเปล่า เออยังไม่ลองรถเลยว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่แบบ แสงแสบตาอีกแล้วออน <laughs> What the fuck ลุงทำไม ทำไมลุงไม่ร้องเพลงเลยครับ ลุง เอ้า ไอสัตว์ อะไรเนี่ยลุงโอ้ยผมกำลังจะเดินมาให้ตังค์ลุงเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้เดินเลย อ๋อ <laughs> อีเจมึงมาเต้นอะไรแถวนี้ เฮ้ย โอ้ยมึงเจอดิฟโคยางเดือดกูไปแก ไอ้เหี้ยติดดาวครับออนออน <laughs> หลบหน่อยหลบหน่อยตำรวจมาแล้วหลบหน่อย <laughs> หลบหน่อยครับ <laughs> เฮ้ยหลบหน่อยไอ้เจ๊ เฮ้ยมันต้องมีซ้อนท้ายดิเอ้ยลืมไม่ได้ ยาหยีเราออน ออนเกาะแน่นๆนะน้องสาว <laughs> ออนออนลิโกชนลิโกหน่อยเอ้ยออน โอ้ยมึงเป็นไงบริการโหดไหม ออน ตับตับตับกูเด็กแว้นเว้ย รู้จักเปล่าไอ้สัตว์เอ้ย หนีหนีหนีโอ้โห เป็นไงเมียกูโหดปะ โถ อ๋อ นอน เอ้ยยิงยิงยิง <laughs> โหโหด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  โหดโหดไอสัตว์เมียกูโหดไหม เอาเฮ้ยมึงยิงอะไรวะเนี่ยอ๋อยิงเครื่องบิน อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทางเหินกันดีกว่านะ รู้สึกว่าทางเหินมันจะอยู่แถวไหนเด้อ สามแยกปากหวานด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราจะตีโค้งไป stunt jump เทน่ากันนะเฮ้ยแดดแดดไม่ใช่เทน่า มันมา <laughs> ควันเหลืองก่อน ไอ้เชี่ยตำรวจมองไม่เห็นแล้วนะไอ้เชี่ยกูอยู่ใกล้ๆเลยนะ โอ้ โอ้ยยางจะแตกไปเนี่ยไป ไป let's go ออน มา เฮ้ยลบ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  เชี่ยคนปิวอ่ะ โอ้ โอ้ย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 โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวมากท่านผู้ชม ออน ลบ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  ออน <laughs> เออมึงร่วงไปซะไอสัตว์กูติดดาวเพราะมึงเลยเนี่ย ออนโอ้โคตรแรงไอ้เดี๋ยวเราโชว์ stunt jump ตรงนี้ออนโอ้ยแล้วกูจะเบรกทำไมวะเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม อืม สามสองหนึ่งอ๋อ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้สเต็ปไม่ได้ตะกี้ โอ้ยสามสองหนึ่งออน ออน เฮ้ยสตอมปิดหนึ่งกาไม่ได้วะ โอ้ นี่สเต็ปยังโหดท่านผู้ชมอืมโหน เชื่อโคตรแรง อ๋อ นอน โอ้ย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  ครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันนะเฮ้ยไปสนามเออสนามหลวงไม่ใช่สนามบินเออ อยู่ไหนนะครับ มา เริ่มเลย อ๋อ ตอนนี้เฟี้ยวฟ้าวมากเออ อืม เชื่อ เฮ้ยมันเอายิงกูวะโอ้โหรถถังไอ้สัตว์มาวันยังวะ โอ้ โอ้โอ้ยางแตกยางแตก โอ้ยยางแตก อ๋อ โอ้โคตรแรง โอ้ยติดเทอร์โบด้วยอืมอืม ออน โอ้โหโหโหลั่นลั่นลั่น เราลองรถกันว่าวิ่งเท่าไหร่ พี่รถไม่โคตรลั่นอ่ะ สองร้อยกว่าครับสองร้อยกว่า โหสองร้อยห้าถึงก็ได้จริงๆอ่ะ เชี่ยโคตรแรงอ่ะ โหดัดเราอย่างแรงอ่ะ ยกเลียงยกเลียง ออน เฮียโคตรโคตรใจกล้า โอ้โหไม่มีใครทำอะไรเราได้ เฮ้ยเดี๋ยวเรา stunt jump เหินกันนะ ยกล้อยกล้อยกล้อ ออนยกล้อโอ้ โหไอ้เหี้ยคว่ำ เอ้ยเอ้ยยิงด้วย หนึ่งเราต้องออกก่อน ออน ไปรถถังรถถัง โอนโอ้เหี้ยตำเฮ้ยตำตำที่ยิงมัน โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเรา ขึ้นไปบนเขาเดี๋ยว ออน <laughs> หนีอย่างรวดเร็ว โอ้ยมันคือการสเต็ปการหนีครับ อืมเฮ้ยทำไมคันนี้มัน รู้สึกว่าจะปิ้นตีลังกายากแท้ อืม เดี๋ยวเรา stunt jump ไปเลยออน นี่ไง เขื่อนที่ว่า โหรถแม่งโคตรถึกสัส ออน เฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ย อืมโอ้นี่รางรถไฟ เฮ้ยรถไฟ โอ้ ที่รถไฟดิ้น เฮ้ยเดี๋ยวเราขี่มา มาดูว่ารถไฟจะโหนี่คือวิธีพลังงาน รถไฟถีบ ออน <laughs> เฮ้ยรถไฟมันจะถีบเราได้ปะ โอ้ย โอ้พอพอ มา รู้สึกว่าข้างหน้าเราจะมีสนามแข่งรถแล้ว ออนเฮ้ยขอฟิกรถก่อนขอฟิกรถก่อน วิเชอร์อ่า
Let's stop pretending we like each other and get going.
อะไรเนี่ยอ๋อเป็นตัวละคร ลืมไปเลย
Come on! My engine's going cold.
เฮ้ยรู้ แล้วกูดูแล้วไอ้สัส เฮ้ยเมลไปเคยเดลเฟกิน
Let's get a race on, pal. <laughs> Beats going home to the wife.
เฮ้ยมันจะเอารถคันไหนให้เราแข่งไปเนี่ย
Let's see what you're made of, son.
โอ้ยไอสัตว์กูได้รถวิบากแล้วรถกูนั้นน่ะไปไหนเนี่ย โอ้โหไม่เป็นไร แข่งรถนี่ก็ได้อืม เอ้ยอยากจะใช้อ่าไอเทน่าไอยอยากจะใช้แดดอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเราต้องทำให้มันล้มเว้ย ยี่รถแรงจังวะ เฮ้ยวิบากขับง่ายท่านผู้ชม เอาเอาคน เอาเลยกี่รอบวะเนี่ย อืม เฮ้ย ไปที่หนึ่งที่หนึ่ง ออนมา เชื่อพี่บ้าขับง่ายจริงๆอ่ะท่านผู้ชมแบบมันเด้งมันเด้งออน นี่
Bye now.
โอ้ เฮ้ยผมอยากจะใช้แดดอ่ะไอ้อยากจะใช้แดดอ่ะเออ ทำไงดีวะ อ่ะ โว้โว้โว้ชนะ what the fuck ไอ้ที่หนึ่งฟราวเฮ้ยแดดยังอยู่เว้ย เออจอร์จซอเบโค โอ้โหอย่างลั่นเหมือนเดิมครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับก็ สนุกกันพอสมควรแล้วครับก็ จบการสำหรับการรีวิวแดดครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย see you again next time.